สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมนายจันนะครับ กับเลขปิรามิดนำทางโชคดีอีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้นะครับ ก็ เป็นวัน นะครับที่8นะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาหลาย วันเลย เพราะว่าจะลง <coughs> ของ งวดที่ผ่านมาด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจะสรุปนะครับ ของ นะครับงวดวันที่ นะครับ 16 ตุลาคมไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนเลยนะครับ ว่างวดที่แล้วที่ 1 ตุลาเนี่ยออกอะไรบ้างนะครับ และอันไหนเข้าบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่า 16 ตุลานะครับ โอเค งวดที่แล้วนะครับ ก็ออกเลขอะไรครับผม 6 นะครับ 6 นะครับ ไม่ค่อยติดนะครับผมอันนี้ 6 6 9 นะครับ นี่ ข้างล่างออกอะไรครับผมนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างออก 50 นะครับนี่ โอเค มีตัวไหนเข้าบ้างครับ มีตัวไหนเข้าบ้างนะครับ ก็เรียกว่า เข้านะครับก็คือ นี่ ปิรามิดที่ 3 ครับนี่ 69 เอาอีกแล้วนะครับ ปิรามิดที่ 3 นี่เข้า นะครับผมส่วนปิรามิดที่ 1 นะครับไม่เลย ตอนแรกเราก็หมายไม่รู้ว่าจะเข้าที่1นะครับที่ 2 ก็ไม่เข้านะครับ แต่สุดท้ายก็เข้า พีระมิดที่ 3 ก็คือเลข 69 นะครับ ส่วนเลขวิ่งก็ไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้ นะครับ ที่ดินสอเอาไว้นี่ก็คือ เผื่อลองเอาไว้ครับ แต่ว่า เน้นพวกนี้ครับก็ไม่เข้าทั้งคู่นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวก็เข้าแค่หลักเดียวนะครับ ก็คือหลักเก้าตัวนี้ หลักหน่วยนะครับผมส่วนเลขพีระมิดปลายที่เราคัดเลือกออกมานะครับ ก็เข้านะครับก็คือแค่หลักหน่วยอย่างเดียว นะครับ หลักหน่วย หลักหน่วย ส่วน ตัว 2 ตัวล่างนะครับ ก็เข้าหลัก10นะครับ ก็ยังบอกว่ามันเป็น ชุด 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนไปเลยนะครับ ก็ถือว่า เข้าครับแต่ว่า เข้าชุดที่ 3 แต่ชุดที่ 1 เนี่ยไม่เข้าเลยซึ่งนั่นหมายความว่า ชุดที่ 3เนี่ยเข้ามากี่งวดนะครับ1งวดนะครับ 6 9ครับ 5 7 2 งวดนะครับผม 2 3 3 งวดนะครับผม นะครับ 4 งวดนะครับ8 3นะครับ10 กันยานะครับนี่ ครับแล้วก็ 5 งวดนะครับ สิงหานะครับเข้า 2 ตัวเลยนะครับผมเข้ามาที่1นะครับย้อนหลังไป1 2นะครับ 3 4นะครับผม 5นี่นะครับ แล้วก็ ส่วน ลิมิต ที่1เนี่ยครับ อันเนี้ยเมื่อเข้ามาแบบโอ้ติดติดกันเนี่ยก็ 5งวดได้นะครับผมนะครับ ติดติดกันก็คือ1นะครับ2นะครับ3นะครับ ก็เรียกว่า ไม่ ก็ เรียกว่า <coughs> ก็เสียดายครับ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีของงวดที่แล้วด้วยขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกงวดที่แล้วด้วยนะครับเพราะว่า ออก นะครับ ลิมิตอันที่3นะครับผม ต่อไปมาดูงวดนี่เลยครับ งวดต่อไปก็คืองวดวันที่ 16 ตุลาคมครับว่าจะออกอะไรเห็นไหมครับ ก็มาดูเลยครับลิมิตที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ก็หลักการคำนวณเหมือนกันครับนี่ หลักการคำนวณจะเป็นเหมือนกันนะครับ เอาเลขรางวัลที่ 1 นะครับของงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่ออกนะครับ 66950 นะครับ โดยเอาเลข 6 ตัวครับออกอะไรบ้างครับ 4 8 4 6 6 9 นะครับเลขท้าย 2 ตัวออก 50 นะครับ 50 แล้วก็เอามาไขว้เลยครับ นะครับ 4 8 2 นะครับ 12 8 4 12 ก็ใส่2นะครับ 4 0 4บวก6ก็เป็น 0 6บวก6ก็เป็น 12 ใส่2นะครับ6บวก9ก็เป็น 10 5ก็ใส่5นะครับ ก็บวกขึ้นไปเลยครับนี้ครับ อันนี้แบบรวบเลยนะครับ ต้องรวบเลยนะครับ ก็ เอามาเป็นเลข ปลายนะครับปริมาที่นี้แล้วก็มาจับโยงนะครับ เอามาก็คือ6นะครับ4นะครับ9นะครับ4ซ้ำก็ไม่ต้องเขียนนะครับ2 2ซ้ำก็2แล้วก็7นะครับเพราะฉะนั้นปริมิตที่1จะมีทั้งหมดอยู่5ตัวเห็นไหมครับ5ตัวก็คือเลข6 4 9 2 7นั่นก็จับไขว้โยงเลยครับผมก็เป็นตาม ลิมิตที่เห็นเลยนะครับผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าจะได้ เห็นภาพคลิปจะได้ดูแบบ ไม่เยินเยอะนะครับ <coughs> โอเคส่วนได้ตัวนี้นะครับเราก็เอามา กันกองโทษทีครับได้เป็นที่1ใช่ไหมครับส่วนเราจะถามเป็นที่2นะครับก็คือตัวนี้ครับเราถาม3ตัวบนนะครับ ก็เหมือนกันครับ9นะครับ6ก็คือเป็นเลขกลุ่มเดียวกันนะใส่9นะครับแล้วก็6ขึ้นไปเลยนะครับส่วน4บวก1ขึ้นไปมันก็เป็น5นะครับผมส่วน0นะครับบวก1ขึ้นไปก็มัน10ก็ใส่0ครับเลขมันตามกัน ส่วน <coughs> เลข1มาไงมาก็คือเอาตัวนี้บวกกันนะครับ แล้วก็ลบด้วย5นะครับ ก็จะออกมาเป็นเลขนะครับ1ตัวนี้นะครับก็คือ4 8 4 16 16ลบ5นะครับ <coughs> 16ลบ5ก็เหลือ9นะครับแต่9ซ้ำนะครับ9ซ้ำก็ต้อง ลบ1ก็เป็น นะครับส่วน0 0 0ก็ยังซ้ำอีก3ก็ลบ1ก็จะเป็น นะครับ <coughs> นะครับก็จะ ใส่เป็นเลข 1 ไปนะครับ ผมเอาอีกทีนะครับ มาช้าๆก็คือ 4 บวก 8 บวก 4 นะครับ ก็คือ 10 14 นะครับ โทษทีครับ อันนี้ก็คือ16 16 16ลบ5นะครับ ก็เหลือ 11 11 ใส่ 1 เลยนะครับ เพราะว่าไม่ซ้ำอะไรเลย อันนี้โทษทีครับไม่ซ้ำเลยนะครับ ใส่ 1 เลย ส่วน 8 ก็คือ6บวก6บวก9นะครับ ก็6บวก6ก็คือ 12 นะครับ 12บวก9ก็เป็น 21 21 นะครับ เลขเศษก็คือเลข1นะมาลบ0ก็ได้ 21 ก็คือ 1 1ซ้ำ1ซ้ำลดลงมาเหนือ 1 ก็คือ0 0ก็ซ้ำอีกลบ1ก็เหลือ 9 9ก็ซ้ำอีกก็ลบ1ไปเรื่อยๆจนเหลือเป็นซ้ำก็คือเลข8นะก็จะได้เลขปริมิตฐานที่2ก็คือ 965018 นะครับผมก็เอามาจับโยงขึ้นก็จะเป็นเลขนะครับอย่างที่เห็นนะเป็นที่2ส่วนเป็นที่3ก็คือเอาเลขตัวนี้มากันกองครับ แล้วก็มาพอตแล้วก็เลือกเลขอีกทีก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับ ถ้าย้อนไปดูคลิปแรกๆเลยเนี่ย ทุกพีระมิดเนี่ยจากหลักการคำนวณหรือว่าคิดเนี่ยก็คือเหมือนกันทุกงวดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะออกเป็นประมาณนี้นะครับ พอได้นี้นะครับเราก็เอามาเลข1พีระมิดที่1พีระมิดที่2ที่3มาเขียนให้ นะครับชัดเจนนะครับ เพื่อจะคัดแยกเลขกลุ่มที่เห็นชัดเจนแล้วก็น่าจะออกที่สุดไม่ว่าจะตัวอะไรนะครับ ก็คืออันนี้พีระมิดที่1นะครับ เลขที่ได้ก็คือพวกนี้นะครับ 6 7 6 2 4 4 7 6 9 4 2 9 7 6 4 9 9 2 2 7นะครับผมกลุ่มที่3ก็คือเนี่ยครับ9 9 8 9 1นะครับ6 8 9 0 6 1 5 8 5 9 6 0 5 1 0 8ครับ9 6 6 5 5 0 0 1 แล้วก็1 8นะครับผมส่วนเป็นที่3นะครับก็คือตัวนี้เอามาจับวางกันเลยนะครับนี่ครับ4 5นะครับ4 9นะครับ8 5นะครับ4 2นะครับ8 9นี่3 5 4 3นะครับ8 2 3 9นะครับ2 5 4 8นะครับ8 3 3 2 2 9แล้วก็5 9ซึ่งเอามาเขียนให้มันแบบชัดเจนนะครับ ก็เอากลุ่มพวกนี้ครับ เอามาเขียนใหม่ ก็จะได้เป็นพวกนี้แล้วจากนั้นเราก็เลือกคัดแยกมาอีกเป็นพีระมิดขึ้นไปนะครับ เพื่อจะคัดเลขกลุ่มให้เหลือน้อยที่สุดสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ชอบ อยากแบบงบประมาณไม่เยอะนะครับ ก็ เอามาเล่นกันประมาณตัวนี้นะครับโอเค ส่วนคราวนี้คิดว่าจะออกพีระมิดฐานที่ไหนนะครับ พีระมิดที่3เนี่ยออกมาติดๆกันอยู่แล้วประมาณเกือบ5งวดละติดกันถ้าย้อนหลังไปนะครับ อันนี้ส่วนอันนี้ ก็เรียกว่าไม่เข้ามา2งวด ส่วนนี้ไม่เข้ามานี่ก็คือ 3-4 งวดแหละเพราะงั้น ผมก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้า พีระมิดที่1เนี่ยยังไงก็ นะครับยังชื่นชอบอยู่ดีนะครับเพราะคิดว่า เน้นอีกทีครับกลุ่มที่1นะครับ เพราะว่าไม่น่าจะออกติดกันหลายๆงวดนะครับ เพราะงั้น ผมคิดว่าถ้าเน้นๆนะครับ อยากจะให้เนี่ยครับกลุ่มที่1ครับทั้งล่างทั้งบนเลยครับกลับไปกลับมานะครับ แล้วก็ลองคัดเลือกออกแยกออกมานะครับ กลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี 96 42 นะครับ นะครับ96 อันนี้ก็เข้านะครับ 969 นะครับ ก็เลือกเข้ามานะครับ 42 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 ก็คือเข้ากับกลุ่มตัวนี้นะ 42 เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี 96 นะครับ ที่ซ้ำกัน 96 นะครับ 9669 นะครับ ซ้ำกันนะครับ 89 นะครับ 89 นี่ นะครับ 89 ก็จะมีตัวนี้นะครับ 89 นี่ซ้ำ89 นะครับ แล้วก็ส่วน 58 ก็จะมีซ้ำตัวนี้นะครับ 58 ก็ซ้ำตัวนี้นะครับ 5885 ก็ดึงออกมานะครับผมส่วนนี้ครับ 95 นะครับ 95 ก็จะมีซ้ำก็คือ ตัวนี้นะครับ 95 ซ้ำเลย นะครับ <coughs> นะครับ ก็ดึงออกมานะครับ คัดออกมา แล้วก็คัดออกมาอีกว่าไหนตัวนี้ซ้ำตัวนี้ตรงนี้ไหมตามนี่ครับฐานนี้เลยครับนี่ฐานนี้เลยครับ ก็ดึงออกมาตัวนี้ก็จะออกมาเป็นตัวนี้ครับ69นะครับ98 59 แล้วก็95นะครับ ส่วนปลายที่สุดก็คือ 42 นะครับ ตัวนี้ โยงมาตาม นี่เลยครับเส้นเลยเพราะฉะนั้นกลุ่มเลขที่นะครับอยากจะให้เล่นน้อยสุดก็คือตัวนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่ากลุ่มพวกนี้อย่างน้อยเราเป็นไอเดียได้ว่าทุกๆงวดเนี่ยนะครับสังเกตว่า มันจะเข้าไม่หลักหน่วยนะครับ ก็หลักสิบ เห็นไหมครับ เนี่ย ไม่เข้าหลักหน่วยก็หลักสิบนะครับ ไม่เข้าหลักหน่วยก็หลักสิบ นะครับ ไม่เข้าหลักหน่วยก็หลักสิบ <coughs> นะครับ ไม่เข้าหลักหน่วยก็หลักสิบ นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าย้อนไปดูเนี่ย นะครับตั้งแต่1สิงหาเนี่ย1สิงหาเนี่ยปีที่3เนี่ยเข้า2เข้า1เข้านะครับ จากนั้นก็3มันวันที่16สิงหานะครับ3ก็เข้า2เข้า1เริ่มไม่เข้าแล้วนะครับ เนี่ย ก็เข้า2ปีที่2ที่3นะครับ แต่ว่าเลขที่ <coughs> นะครับหลักหน่วยเนี่ย มันก็เข้าเพราะฉะนั้นถ้าในท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็สามารถจะไปเอาแดปเลขนะครับ เลือกคัดกรองหรือว่าจะเน้นเลขไหนนะครับ แต่จริงบอกว่า บรรดาเลขวิ่งเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เข้าน้อยเหมือนกันนะครับ ส่วน3ตัวตรงเนี่ยก็เรียกว่า เข้าก็ยากเหมือนกันนะครับ มันเป็นเรื่องของการคาดเดาสถิติว่ามันควรจะออกอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันต้องออกชัวร์ๆอย่างเงี้ยต้องบอกว่ายากมาก แต่อย่างน้อยในพวกนี้มันเป็นไอเดีย ทำให้เรา รู้ว่า เราจะเน้นนะครับ ออกเลขอะไรเงี้ยเพราะงั้นมาสรุปเลยครับว่างวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ เลขที่ผมเน้นที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มพีระมิดที่ 1 เลยเนี่ยครับตั้งแต่เลข 6 7 6 2 7 4เอ้ย4 7 6 9 4 2 9 7 นะครับ 6 4 4 9 9 2 2 7 นะครับผม แต่เราสามารถตัดออกไปได้ 1 ตัวก็คือ 6 9 เพราะโอกาสที่มันจะออกเนี่ยน่าจะยากนะครับไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือมาให้เป็นเลขกลุ่มนี้นะครับ 98 นะครับ 59 95 แล้วก็ 42 เพราะฉะนั้นเราเอามาดูเลขหลักบนนะครับเนี่ยเอาวิ่งบนครับก็ใช้หลักการเหมือนว่ามันจะเข้าหน่วยหรือเข้าหลักสิบเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าตัวบนเนี่ยนะครับ ก็จะวิ่ง 9 นี่เอาหลักหน่วยเลข10นะบนวิ่ง9นะเพราะว่า 9 จะเยอะหน่อยคือ 1 2 3 เลยนะครับผมส่วนล่างนะครับ ผมก็เน้นตัวพีระมิดด้านสุดเลยครับตัวนี้ครับก็คือ2นะครับ2เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> กลุ่มที่จะออกที่ไม่ชัวร์ที่สุดเนี่ยนะครับ ล่างเนี่ยคิดว่าเนี่ยนะครับ42เน้นเลยครับ ตัวบนเลยครับ42ตัวเดียวเดียวโดดเลย ถ้าท่านไหนแบบไม่อยากไปคิดอะไรเพิ่มเติมหรือครับ ก็เล่นเนี่ย42ของ4นะครับ ส่วนถ้าเกิดมีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็กลุ่มนี้ครับ เพิ่มเติมขึ้นไป แต่ว่าจะตัด 96 ไปได้ 1 ตัว เพราะว่าโอกาสออกก็ซ้ำเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมก็เล่นตัวนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดใครจะชื่นชอบแบบเป็นนี่เลยครับ ฐานที่ 1 ฐานที่2ครับเลือกเอาเลยครับว่าอันไหน แต่คราวนี้ผมคิดว่าฐาน3อ่ะไม่น่าจะเข้าฮะฐาน2เนี่ยก็ไม่น่าจะเข้าครับ ผมคิดว่าเนี่ยครับฐานที่1เนี่ยน่าจะเข้านะครับ คือกลุ่มเลขพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย42เนี่ยครับ42 62นะครับ42 62นะครับ92อะไรเงี้ยครับ คือเน้นได้เลยนะครับ เพราะงั้นมาดู3ตัวตรงๆเนี่ย ก็ให้เล่นกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้นี่ครับนะครับ642นะครับ649ก็942นะครับอันนี้คือผมเน้นเลยให้เน้นนะครับ เน้นได้เลย เน้นได้เลย เพราะว่าคิดว่านะครับ จากสถิติแล้วเนี่ย โอกาสที่ฐานพีระมิดนะครับ ที่มันจะไม่เข้าติดติดกันเนี่ยหลายๆงวดเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่านะครับ ฐานที่1ถึงไม่เข้ามากี่งวดแล้วครับ ฐานที่1เนี่ยตั้งแต่งวดวันที่ อันนี้งวดวันที่1สิงหานะครับ อันนี้1สิงหาก็นะครับ เข้านะครับไม่งั้นมางวดวันที่16สิงหาเนี่ยไม่เข้าแล้ว1งวดนะครับ2งวด1กันยานะครับ3งวด16กันยานะครับ 4 งวด 1 ตุลาเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ งวดที่ 5 เนี่ยที่จะไม่เข้าเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยมั่นใจ มากๆนะครับ ว่ากลุ่มอันเนี้ย เน้นแน่เลยครับเน้นเลยให้เน้นเลยครับตัวนี้ครับ กลับไปบนล่างนะครับ คิดว่า นี่ครับ หมายมั่นนะครับอีกแล้วครับนะครับ กลุ่ม 42 นะครับ 62 นะครับ 92 นะครับ <coughs> ว่า แล้วก็เลขวิ่งบนอันนี้คืองวดนี้ก็ ลองเอาไปเป็นไอเดียดูครับ ว่างวดวันที่ 16 กลางเดือนนี้ตุลาคมเนี่ยมันจะออกเลขอะไร เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ฐานเป็นวิที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ อันไหนจะเข้านะครับท่านก็ลอง พิเคราะห์พินิจพิจารณาดูนะครับ เพราะว่ามันคาดเดาเลขหลักหน่วยหลักสิบเนี่ย นะครับ มันก็ ประมาณว่า ความใกล้เคียงนะอย่างงวดที่ 16 กันยาเงี้ย มันก็จะเข้าหลัก นะครับ 10 ล่างนะครับ แล้วก็ นะครับ <coughs> หลัก 5 นะครับ อันนี้งวด 16 กันยา อันนี้งวด 1 ตุลาเนี่ยเห็นไหมครับ 69 เนี่ยเห็นนะอันเนี้ย 79 เนี่ย 1 ก็คือแต่ว่าจะเข้าหลัก 1 นะครับผม 50 นะครับเห็นไหมครับ ก็เข้าหลัก 10 53 นะครับ ส่วนที่งวดที่แล้วที่หมายมั่นว่ามืองวดที่ 1 เนี่ยครับ 40 เห็นไหมครับก็ผิดไปแต้มหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดเดาได้แล้วว่า แนวทางในงวดต่อไปเนี่ย มันจะออก เป็น เลข อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ 16 ตุลาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย หลัก 10 เนี่ย หลัก 10 เนี่ยนะครับ 9 5 4 6 4เพราะฉะนั้น เลขที่ออกบ่อยนะครับมีซ้ำก็คือเลข 9เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเน้นเลข 9 แทน เห็นไหมครับส่วนล่างเนี่ยเราก็มีตัวโดดๆขึ้นมาเลยครับล่างบน 2 นะครับ ก็ลองวิ่งดูครับ แต่ผมบอกว่าการเล่นเลขวิ่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ยากอะยากแล้วก็อาจจะผิดไป นะครับถ้าส่วนใหญ่ แต่อย่างน้อยเป็นไอเดียครับ นะครับแต่ถ้าเกิดแบบท่านไหนที่ชมคลิปนี้นะครับแล้วชื่นชอบแบบเลขชุดเลยงบเยอะหน่อย มันก็แค่15หลักไปกลับนะครับ30เลขนะครับก็เลือกเอาเลยครับ ว่าจะชอบกลุ่มเลขปิรามิดที่1ที่2ที่3ยังไงเข้าแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าจะเข้ากลุ่มไหนเพราะงั้นผมในจันเนี่ยนะครับ <coughs> กับเลขปิรามิดนำทางโชคดีเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า นี่คือแนวทางนะครับแนวทาง หลักการคิดเลขปิรามิดนะครับ ทุกๆงวดเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลยเพราะงั้นมันจะเป็นสถิติที่ คาดเดาได้ว่างวดถัดไปเนี่ย จะออกเป็นในทิศทางแนวทางในทิศทางไหนนะครับก็เป็นไอเดียแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็อยาก เล่นเลยก็เนี่ยครับกลุ่มพวกนี้ ก็เน้นอีกทีนะครับเนี่ยครับ42ครับบนล่างนะครับผม98 58 95นะครับผมส่วนเลขวิ่งก็คือ9นะครับบนล่างก็วิ่ง2นะครับส่วน3ตัวบนเนี่ยก็นี่เลยครับเนี่ยเลขนี้นี่เลขนี้แล้วก็เลขนี้ นะครับเลขนี้ นะครับ และเน้นมากๆเลยนะครับสำหรับแบบ ท่านที่ ชื่นชอบนะครับแบบ ฐาน เลขนี้นะผมเองส่วนตัวเนี่ยคือชอบฐานหนึ่งคือเน้นฐานหนึ่งมาทุกงวดแหละ แล้วงวดเนี่ยมันน่าจะออกเพราะว่าไม่น่าจะออก ไม่น่าจะไม่เข้าติดกันนะ 4-5 งวดไม่น่าจะเป็นแบบ เพราะว่าสถิติมันไม่น่า จะไม่เข้าเลยนะครับก็ อย่างที่บอกครับผมนายจันนะครับกับเลขปิรามิดนำทางโชคดีเนี่ยก็ ขออวยพรนะครับสำหรับท่านผู้ติดตามนะครับแล้วก็ท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ หรือท่านจะไปกดย้อนดูคลิปอื่นๆนะครับชื่นชอบก็ขอรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดติดตามเพิ่มเติมเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยนะครับผมก็จะ เอามาลงนะครับเพื่อเป็นสถิติให้ทุกๆงวด ว่ามันจะออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ามันก็คือกลุ่มเลขที่เราคิดกันเหมือนแบบทุกๆงวดเลย นะครับแล้วก็เรามาพิสูจน์แล้วก็มาดูกันว่างวดวันที่16นะครับตุลาคมเนี่ยจะออกเลขอะไรแล้วเรามา วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแล้วเรา มา พูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังหวยออกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับผมนายจันกับเลขปิรามิดนำทางโชคดีเนี่ยต้องขอลาไปก่อนก็ขออวยพรครับท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ และท่านที่ติดตามนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับได้รางวัลใหญ่เลยนะครับผม ก็ขอลาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจออีกทีวันใกล้หวยออกนะครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม